ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน วันชาติของพรรคก้าวไกล ต้องบอกกันก่อน เราไม่ใช่พวกที่โต เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นาน จึงพอมองเห็นคอการเมืองหลายรุ่น ที่เดินหลงอำนาจด้วยสายตาเหยียดหยามแผ่นดินเกิด ที่บัมพบุรุษชุบเลี้ยงกันมา ด้วยสำนึกบุญคุณแผ่นดิน ไม่มีใครหนีกรรมเนรคุณแผ่นดินพ้น เราขอบคุณ แนวคิด นักการเมืองหน้าตาเหมือนคนอ่อนหัด แต่เหนือชั้นกว่าคนรุ่นก่อน ได้ชี้ทางออกนำเสนอ ให้พวกเรามองเห็นมากขึ้น ครั้นท่านเศรษฐาทวีสิน อนาคตว่าที่นายกพรรคเพื่อไทย คุณคือเศรษฐีทางความคิดในมุมมองการเมืองแนวตรงไปตรงมา ตรงความรู้สึกที่ประชาชนเข้าใจได้ สสต้องให้เกียรติประชาชน วันนี้ต้องทำงานรับใช้ประชาชนก่อน เกมจบแล้วต้องมุ่งสู่ปัญหาเศรษฐกิจที่ประชาชนรออยู่ แค่นี้เราก็พอมีลมหายใจ ต่อสู้ต่อไป เรารอความคิดสร้างสรรค์เช่นคุณอยู่นะ ส่วนนักการเมืองรุ่นเก่าที่เราอยากจะกราบตักคุณสักพันครั้ง กับความรู้สึกที่ตรงไปตรงมา กล้าพูดตรงใจคนไทยมากๆ คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ พูดชัดเจนเหลือเกิน คุณอยากเปลี่ยนวันชาติหรือ ผมได้เห็นข่าว รังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกลกล่าวว่า นายกคนใหม่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง และเฉลิมฉลองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนในวันชาติร่วมกัน อ่านข่าวแล้วก็เศร้าใจ ทุกวันนี้วันชาติของไทยคือวันที่ ห้า ธันวาคม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองสี่เจ็ดห้า คือวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองและยึดอำนาจมาจากพระมหากษัตริย์เป็นระบอบประชาธิปไตย ปกติประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจะใช้วันราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันชาติ เวลาอ้างความเป็นประชาธิปไตย พรรคก้าวไกลมักอ้างฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาเป็นต้นแบบ แต่กรณีนี้พรรคก้าวไกลกลับใช้วันยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์เป็นวันชาติแทนวันราชสมภพ นอกจากผมจะเห็นคุณพิธาวุฒิภาวะไม่ถึง ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ผมยังรังเกียจพรรคก้าวไกลในเรื่องนี้ด้วย คือการไม่เคารพสถาบันเท่าที่ควรจะเป็น โดยการเคารพนั้นแน่นอนว่าอาจจะมีน้อย มีมาก แตกต่างกันไป แต่ควรจะมีเท่าที่จำเป็น เพราะเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมเรียกร้องหลายครั้ง ให้คุณพิธาและพรรคก้าวไกล เปลี่ยนท่าทีที่มีต่อพระมหากษัตริย์ อาจจะไปไม่ถึงหูคุณพิธาและพรรคก้าวไกล นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ จบแค่นี้แหละครับ สืบจากข่าวรายงาน ประมุข ผมเรียกร้องหลายครั้ง ให้คุณพิธาและพรรคก้าวไกล เปลี่ยนท่าทีที่มีต่อพระมหากษัตริย์ อาจจะไปไม่ถึงหูคุณพิธาและพรรคก้าวไกล นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ จบแค่นี้แหละครับ สืบจากข่าวรายงาน